เมียนมาไม่ใช่แค่ประเทศเพื่อนบ้านของไทย แต่คือหนึ่งในดินแดนที่มีความหลากหลายมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิประเทศของที่นี่เต็มไปด้วยภูเขา ป่าไม้ และพื้นที่ชายแดนที่เข้าถึงยาก ความซับซ้อนของภูมิประเทศทำให้เมียนมากลายเป็นบ้านของชนชาติและชาติพันธุ์จำนวนมาก ทั้งพม่า กะเหรี่ยง ชาน คะฉิ่น มอญ และอีกหลายกลุ่มที่มีภาษา วัฒนธรรม และอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่ความหลากหลายนี้ไม่เคยไปสู่ความสงบได้เลย ตลอดหลายทศวรรษ ความขัดแย้งระหว่างรัฐส่วนกลางกับกลุ่มชาติพันธุ์ตามชายแดน ไม่เคยหายไปไหน และไม่นานมานี้ ความขัดแย้งในเมียนมาก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาอีก เมื่อกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐกอทูเล และยกระดับรัฐบาลของตนเอง ให้เป็นรัฐเอกราช ภายใต้การนำของเนอดาเมีย แม้ไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ และสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง ก็ปฏิเสธความเกี่ยวข้อง รวมถึงนักวิชาการก็มองว่า สิ่งนี้แทบไม่มีผลในทางปฏิบัติ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ สะท้อนว่าความขัดแย้งในเมียนมา ยากที่จะแก้ไข